ช่วงนี้เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกลงพื้นที่ตรวจสอบวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเพื่อกวดขันให้ผู้ขับขี่ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด ทั้งจุดที่ตั้งของวินการแต่งกายและสภาพรถรวมทั้งป้ายทะเบียนทีมงานอย่าทำจึงได้ลงพื้นที่ช่วยตรวจสอบ เรามาดูกันที่ฝั่งธนกันครับ ที่วินใหญ่ใต้สถานีรถไฟฟ้า BTS วงเวียนใหญ่ใกล้ซอยกรุงธนบุรีซอย 2คนแถวนี้เขาเรียกว่าวินนอกเครื่องแบบขับขี่รับส่งผู้โดยสารแบบไม่ต้องสวมเสื้อวิน ตรงนี้ทำเลดีมีผู้โดยสารตลอดทั้งวันส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ที่ลงมาจากรถไฟฟ้าขับรับส่งกันทั้งกลางวันกลางคืนเจ้าหน้าที่มองไม่เห็นสงสัยจะเป็นวินตกสำรวจอย่างนี้จะเรียกว่าวินถูกหรือวินเถื่อนดีล่ะครับ กฎระเบียบที่ออกมาใช้บังคับกับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างทุกคนแต่ถ้าผู้บังคับใช้กฎหมายละเลยไม่บังคับใช้อย่างจริงจังท่านจะออกกฎมาเพื่ออะไรล่ะครับ แต่ที่ขับขี่รับผู้โดยสารแบบไร้ระเบียบมากที่สุดก็ต้องที่นี่ครับ บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าช่วงที่มีงานผู้คนพลุกพล่านมักพบเจอผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างดูจากเสื้อวินบอกได้ว่ามาจากหลายพื้นที่ทั้งฝั่งธนและฝั่งพระนคร จอดรอผู้โดยสารตั้งกันเป็นวินชั่วคราวแบบเฉพาะกิจบางคันมีลูกขยันขับขี่วนไปวนมาวิ่งหาผู้โดยสารมีทั้งเสื้อวินรุ่นเก่ารุ่นใหม่รถป้ายเหลืองป้ายขาวและไม่มีป้ายทะเบียน แบบนี้ทำเหมือนวินเคลื่อนที่ สำหรับวินป้ายขาวหรือป้ายทะเบียนส่วนบุคคลยังพบเห็นได้ทั่วไปทั้งย่านสาทรแหล่งธุรกิจกลางเมืองขับขี่ไปมาจนกลายเป็นเรื่องปกติ ก็รู้ทั้งรู้ว่าไม่ถูกต้องตามกฎระเบียบแต่ผู้ขับขี่ส่วนใหญ่ก็เพิกเฉยไม่ปฏิบัติตามทีมงานอย่าทำก็ต้องขอฝากไปยังเหล่าบรรดาวินป้ายขาวทั้งหลายนะครับช่วยกันปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องตามกฎระเบียบเคารพกฎรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินสามสีเบอร์โทร 0918062404 0866154106 หรือที่อีเมลอย่าทำ tv@gmail.com และที่ Facebook/ อย่าทำทีวี